Double kill.
อย่าไปไหนน้ำขึ้นมาแล้วกันนะครับในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะขอเพลงเขียนใส่กระดาษหรือว่าขอผ่าน แอปของเรานะครับขึ้นจอนะครับนะฮะแค่สแกนหน้าจอนะครับผมขอ โปรโมทนะครับ IG ตัวเองนะครับเพื่อนๆเรา follow ก็เอาภาพขึ้นจอได้เลยนะง่ายๆนะครับลองกดเข้าไปดูกันนะครับแค่สแกนหน้าจอตรง QR code นะฮะแล้วก็เล่นดูมีหลากหลาย ตัวเลือกลองเล่นดูด้วยนะครับทักทายเพื่อนๆก็ได้นะครับผมมีคนขอเพลงนี้มาแล้วนะครับ พันหมื่นเหตุผล จะเคลียร์นะครับผม ชอบอยู่เพลงนี้ชอบ ขอบคุณกับทิปด้วยนะน้ำใจด้วยนะ มึงร้องได้เหรอ เล่นเพลงอื่นให้เขาก็ได้ อยากโดน หนุ่มบางแสนถีบ อยากโดนหนุ่มบางแสนถีบ บางแสนนะฮะเข้าไปถล่มไอจีน้องเขาหน่อยครับผม
Triple kill.
มาถึงบางแสนอย่างเต็มปากนะครับผมเวลามาเที่ยวบางแสนบอกว่าเที่ยวมาบางแสนไม่ได้นะ ต้องโดนบางแสนด้วย เพลงที่แล้วจะเคลียร์นะของไปเรื่อยมันต้องมีได้บ้างเพลงนะครับขอขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
Quadra kill.
ฉัน ก็แล้วสดใส ยินดีที่เธอได้พบเจอ คนที่ดีคนที่ดี ฉันก็ที่นั้นเพียงแค่เธอได้เดินร่วมทางกันเหมือนเดิมแต่ก็รู้น่าเสียใจเพราะมันสายเกินไม่มีแล้วที่เคยรักกันในวันนี้ มีเพียงถ้อยคำส่งท้ายลาความรักที่เคยงดงาม ไม่โกรธเคืองเธอเลยมีแค่คำยินดีและคำอวยพรจากฉันให้เธอขอให้ความรักมีแต่ความสุขใจไม่ว่าสิ่งไหนเขาเป็นหมดทุกอย่างขอให้ความรักเขาและเธอไม่มีจืดจางมีเขาเคียงข้างไม่มีความทุกข์ใดขอให้ความรักดียิ่งกว่าที่ฝันไม่มีเปลี่ยนผันรักกันหมดหัวใจขอให้เธอนั้นได้คู่เคียงกันตลอดไปถึงแม้ฉันยังไม่เปลี่ยนใจและรักนั้นอยู่เหมือนเดิม ซ่อนน้ำตาไว้ ที่ให้ไปไม่ให้ใครรู้ความเป็นจริง เก็บทุกความรู้สึกทุกสิ่งกดมันไว้จนใจปวดร้าว เราจะบอกครับ มาช่วยกัน ขอให้ความรักดียิ่งกว่าที่ฝันขอให้ความนั้นดีกว่าที่ฉันเองไม่เคยทำให้เธอขอให้คาดหวังแล้วไม่ต้องผิดหวัง
คิว cooldown อยู่
ที่จะต้องพบเจอ ใจ เมื่อถึงแม้ฉัน แต่เพียงแค่เธออยู่เหมือนเดิม ขอให้เธอ
คิว cooldown อยู่
ใหม่เราก็ไปเป็นแขกรับเชิญก็ไปร่วมยินดีกับเขานะครับ ไม่ใช่ผมแน่นอน แต่ว่าที่เป็นเขาดีใจกับคุณ
ของอยู่นี่ ช่วยด้วย
Dominating. Team Wipeout.
ช่วยด้วย
Skill cooldown อยู่
ตามมา
Rampage.
จริงๆ มันเงียบๆเหมือนถูกแล้ว มือดังไม่ถูกหวยนะพรุ่งนี้ ยังลงเอาไว้แล้วพรุ่งนี้หวยแล้วหวยฮานอยพรุ่งนี้หวยฮานอยเอาไว้แล้วครับผม สวัสดีกันด้วยนะครับผมอย่ามาเป็นไหนพิเศษขอขึ้นมาแล้วกันนะครับสวัสดีครับแก๊งสาวโสดด้วยนะครับสวัสดีนะครับโสดไหมฮะโสดลูกโสด ยัง วันนี้พร้อมใจกันอันนี้หัวมาเที่ยวกันเลยทีเดียวนะครับผมนัดกันโดยไม่ได้นัดหมายขอเพลงขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะอะไรเพลงที่ขอมาเล่นได้บ้างเล่นไม่ได้บ้างขอไปด้วยนะครับผม เอาแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะจะบ้าชิคอะไรบนเวทีน่าเกลียด อะไร
Skill cooldown อยู่ ขอของหน่อย
แต่เจอเธอยืนหน้าประตู ไม่ได้ยินที่เธอบอกกับฉัน คำเป็นพันมันไม่มีความหมายฉันได้ยินแค่หัวใจบอกว่ายังรักเธอวันนี้ฉันแพ้ใจตัวเองแต่วันนี้แค่ฉันเห็นเธอความเข้มแข็งก็ละลายยังจะบอกให้เราเป็นอย่างเดิมได้ไหมเธอรู้ไหมว่าทั้งหัวใจยอมกลับไปกลายเป็นของเธอตั้งแต่เจอเธอยืนหน้าประตู อย่าได้คุยกันชั่วโมงเพราะว่าเธอตัวเด็ดจะรักกับทุกคนนั่นก็ที่คนเห็นที่ไปก็คือไม่ลงบอกว่าตัวเด็ดตัวใหญ่ก็ลืมไม่ลงเพราะไม่ลงว่าโคตรเจ็บอย่าคุยกันชั่วโมงเพราะว่าเธอตัวเด็ด
ขอของหน่อย
ตัวเด็ดไปชีวิตไปก็ลืมไม่ลงอ๋อ เธอรู้ไหมว่าเธอใจ เรื่องเราจาก001นั่นเองนะครับเรียนตั้งแต่หน้าประตูเราหน้าประตูให้จาก001แล้วก็ ที่เราที่เรานั่นเองนะครับผม มีคนขอเป็นโอ้ผมเห็นเมื่อสักครู่แวบๆนะฮะแล้วก็มีของ พี่ยำนำลาโคนิกอะไรวะร้องได้ไหม นำลาโคนิก เพลงเขาดัง เอาที่ได้ก่อนอันหนึ่งเพลงจากโปเตโต้ด้วยนะครับให้กำลังใจด้วยครับขอบคุณมากด้วยนะครับผม
Skill cooldown อยู่
ในใจมันชาเมื่อเธอบอกกันว่าเธอต้องการให้เลิกไป ให้ฉันลองความดีได้ไหม ไม่เคย ถึงแม้ฉันจะทำ คนที่ได้อยู่ในใจเธอคือเขา ละลายหมดเลยใจ ละลายหมดเลยใจเมื่อสิ่งที่ทำเพื่อเธอไม่เคยมีความหมายหัวใจหมดแรงเลยละลายหมดแล้วใจทำดีแทบตายสุดท้ายไม่มีที่อยู่ ไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน ฉันเลือก ที่มองทางใดก็ร้าวราน เพราะฉันคิดเสมอว่าเธอมีฉันได้อยู่ในใจของเธอ ฉันเพิ่งรู้ว่าเป็นได้
Team Wipeout.
ละลายหมดเลยใจ ละลายหมดเลยใจเมื่อสิ่งที่ทำเพื่อเธอไม่เคยมีความหมายหัวใจหมด ละลายหมดเลยใจ ละลายหมดเลยใจเมื่อสิ่งที่ทำเพื่อเธอไม่เคยมีความหมายหัวใจหมดแรงเลยละลายหมดแล้วใจทำดีเธอตายสุดท้าย นี่เป็น จัดให้นะครับผม
I'm being hunted.
เคยเจ็บจนช้ำเท่าไรหัวใจไม่เคยฟังซ้ำๆเท่าไรแค่ได้เจอหน้าเธอใจก็สปีแต่ใครก็รู้เธอไปกับใครแน่ๆเลย แค่เห็นสายตามองหน้ากันฉันก็รู้ว่าเธอไปกับเขา ถ่ายรูปไม่เธอได้นอนที่บอกฝันดีกับเธอตื่นมาก็เจอส่งกาแฟให้เธอในตอนเช้าก็ว่าจะใครนอดูหนังในนั้นข้างกันแล้วมันเป็นไรกันนอเธอคิดไปเองก็ช่วยบอกกัน ใคร แค่เห็นตามองผ่านหน้าจอก็รู้ว่าเธอไปกับเขา ได้ใจนอได้รักได้ดูแลเธอนั้นมันเป็นไรนอ
ดาว ขอไอ้วอลหน่อย
ว่าเธอไม่มีเธอบอกที่ว่ายังไม่มีใคร ผู้ใดนอได้รักได้ดูแลเธอนั้นมันเป็นไรนอถ่ายรูปให้เธอได้นอนได้บอกฝันดีกับเธอตื่นมาก็เจอส่งกาแฟให้เธอในตอนเช้าก็วาสนาผู้ใดนอดูหนังได้นั่งข้างกันนั้นมันเป็นไรกันนอเธอคิดไปเองก็ช่วยบอกกันให้รู้สักทีว่าเธอไม่มีเธอบอกทีว่ายังไม่มี บอกกันใช่ไหม No เธอบอกทีว่ายังไม่มีใครแต่วาสนาของฉันนี่เธอ วาสนาผู้ใดหนอนะครับผมแนะนำขึ้นมานะจ๊ะจัดให้แล้วนะครับผมหลายเพลงที่ขอขึ้นมานะครับช่วงนี้ก็เล่นแบบ ตาม ก่อนนะฮะ ครับพี่พอได้ไหมพอจะสุยได้ไหมวะเฮ้ยผมร้องได้นะ เราสายมวยแล้วฮะ ฟังดนตรีสดต้องอย่าไปฟังเป๊ะมากครับผมถ้าอยากฟังเป๊ะๆเราต้อง อันนี้เพลงนี้ครับอยากร้องให้ฟังเพราะว่าผมพอจะทำได้อยู่นะครับเพราะว่าขอมานะให้ตังค์มาด้วย ก็รู้เป็นไปไม่ได้มันฝืนในความรู้ ในส่วนลึกฉันรู้เธอมีเขาอยู่ ก็รู้ในความเป็นจริงแต่ก็ยังจะแอบมองดูที่รู้เป็นได้แค่เพียงเท่านั้น แต่สู้ทางใจที่ทำได้เมื่อหัวใจเธอไม่ให้ จะเก็บไว้ให้คนที่เธอรักกันมานาน ก็รู้เป็นเพียงแค่ทางผ่านวันที่เดินร่วมทางเพราะเธอกับฉันเป็นเหมือนดังเส้นขนาน แอบฝันเล็กๆในใจ ไม่ได้มีความหมายให้เราผูกพันและรักกันไปอย่างนั้น ผิดที่เราเจอกันใช่ไหมไม่มีวันที่มารักกันเป็นแค่ความลับที่ฉันและเธอซ่อนไว้ในใจ ผิดที่เราได้ใจและเป็นต้องไปโทษใครเมื่อผลสุดท้ายคนที่ต้องเจ็บคือฉันคนเดียว แต่สู้ทางใจที่ทำได้เมื่อหัวใจเธอไม่ให้ จะเก็บไว้ให้คนที่เธอรักกันมานาน ก็รู้เป็นเพียงแค่ทางผ่านไม่มีวันจะเดินร่วมทางเพราะเธอกับฉัน เราเจอกัน